ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเวลนะคะ ลูกค้ายางเป็นยางปีใหม่นะคะ ติดกับตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าคุมโทนสีดำเช่นเดียวกันเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าสภาพนี่นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เบาะนี่สื่อสะอาดนะคะคันนี้นะอีบอกเลยว่ารถโครงสร้างเดิมๆนะคะ แผ่นเพกนะคะ แผ่นกันความร้อนยังคงอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆ คลิปนี้เอาใจวัยรุ่น All New นะคะสำหรับใครนะคะสนใจนะคะเป็น All New นะคะแคป4นะคะ 4 ประตู คันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max All New นะคะ Blue Power นะคะ เครื่อง 1.9 Ddi S นะคะคันนี้เป็นปี 2021 นะคะ ลูกค้าเป็นปีใหม่คันนี้รับรองเลยว่าจะส่งลงแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวรถของเขานะคะ จะมา เป็นตัวสีขาวนะคะ ลูกค้าสีขาวสวยเลยนะคะ สภาพนี่ใหม่กริบมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีเทานะ แล้วก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าไฟยังคงใสกริกนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ อย่างที่บอกนะคะล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเวลนะคะ ลูกค้ายางเป็นยางปีใหม่นะคะ ติดกับตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานกันอย่างยาวๆ อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะอยู่ทางด้านแก้มของเขานะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นะคะมีตัวกันรอยให้นะคะ ทั้ง 4 จุดนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือ เสริมมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องส่วนของห้องภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ลูกค้า เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายขาวนะคะ ลูกค้า เบาะเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยอีบอกเลยว่านะคะ รองรับนะคะทั้ง ในส่วนของคนนั่งข้างแล้วก็ในส่วนของคนขับนะคะ ลูกค้าดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะกิ๊บเก๋เลยนะคะคอนโซลหน้านะคะ จะมีเครื่องเล่น MP3 มาให้นะคะ แล้วก็รองรับ FM AM นะคะ AUX USD นะคะ อันนี้คือรองรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นแอร์แบบแอร์หมุนนะคะ ลูกค้า เกียร์จะเป็นเกียร์แบบ manual นะคะ 5 speed ด้วยกันนะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ถึง 2 จุดนะคะ ภายในนะคะสะอาดเรียบหรูนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะพร้อมใช้งาน 100% นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยคือรักษามาให้อย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าคุมโทนสีดำเช่นเดียวกันเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าสภาพนี่นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เบาะนี่สื่อสะอาดนะคะ สะอาดมากนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรบุรีนะคะ อันนี้เราจอดอยู่ที่สาขาเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับเจ้า All New ปี 2021 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะ ข้างหลังนะคะกระบะนะคันนี้นะคะแม็กไรเดอร์จะไม่มีมาให้นะคะแต่บอกเลยว่าสภาพนี่กริบมากๆนะคะลูกค้า
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
คันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะไม่มีรอยถลอกนะคะไม่ถึงขนาดว่าขี้เหร่นะลูกค้าบอกว่าจะบอกว่าไม่มีรอยถลอกเลยมันก็ไม่ใช่มันจะมีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวอีจะชี้ให้ดูนะมันก็จะมีอยู่แค่ตรงประตูนี้นะลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ รอยมีแค่นี้เองลูกค้ารอยมีแค่นี้นะคะลูกค้าสำหรับเจ้าปี 21 คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยอีฟบอกเลยว่านะรถโครงสร้างเดิมๆนะคะลูกค้ารถโครงสร้างเดิมๆไม่มีรอย กรณีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะลูกค้าเนี่ยสามารถนะนำช่างส่วนตัวมานะคะหรือว่านะคะจะให้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถเนี่ยมาดูรถได้เลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยอีฟรับประกันเลยว่าไม่มีกรณีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องคันนี้นะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้นะอีฟบอกเลยว่ารถโครงสร้างเดิมๆนะคะเครื่องยังคงใหม่กริบอยู่เลยนะแผ่นเพกนะคะแผ่นกันความร้อนยังคงอยู่ครบนะคะสภาพเดิมๆรอยสีเมคอาร์คนะคะยังคงสภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะรถน็อตทุกจุดนะไม่มีรอยไขอะไรทั้งสิ้นนะคะลูกค้าคานเดิมนะคะ อิฟรับประกันเลยว่ารถโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะคะแผ่นเพจมอกยังคงอยู่ครบนะคันนี้นะคะลูกค้านะคะก่อนออกนะคะเราจะเช็คนะคะเช็คถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเนี่ยก่อนออกทุกจุดเลยนะคะจุดตรงไหนเนี่ยที่ถึงระยะเวลาถ่ายแล้วนะคะอีฟก็จะจัดการให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็จะเช็คนะคะแอร์บวมแอร์หมดอายุเนี่ยอีฟก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกหนึ่งเลยนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะสำหรับนะคะราคาตั้งขายคันนี้นะคะเจ้า Isuzu D-Max All New Blue Power นะคะปี 2021 คันนี้นะราคาตั้งขายอยู่ที่ 589,000 บาทเองนะคะลูกค้าราคาตั้งขายอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะเลทผ่อนประมาณ 10,000 เท่านั้นลูกค้าแต่ตอนนี้นะมีโปรช่วยผ่อนของทางบอยรถบ้านของเราด้วยนะคะลูกค้าโปรช่วยผ่อน6 เดือนแรกนะคะลูกค้าผ่อนไปเลย 8,000 กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าราคา 8,000 กว่าบาทได้ D-Max All New นะคะปี 2021 นะคะไปครองได้เลยนะคะลูกค้าคันนี้นะอีฟบอกเลยว่าจะส่งลงแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะสามารถทักหาแอดมินเพจได้เลยนะคะของเรามีทั้งหมด 5 เพจหลักๆด้วยกันนะคะลูกค้ามีเพจสำนักงานใหญ่นะคะเพจเพชรบุรีเพจชะอำเพจหัวหินแล้วก็เพจราชบุรีนะคะลูกค้าสนใจคันนี้นะทักหาเพจได้เลยหรือจะโทรหาอีฟโดยตรงก็ได้นะคะอีฟมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะลูกค้าสำหรับใครสนใจนะคะสามารถโทรหาอีฟได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าวันนี้นะคะเราดูพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอีฟจะเอาคลิปอะไรดีๆมาให้นำเสนอนะคะลูกค้าก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะคะลูกค้าวันนี้อีฟขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ